สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับชุมชนคุณธรรมวัดเจ็ดริ้ว ที่ตำบลเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครกันค่ะ โดยที่มาของชื่อเจ็ดริ้วนะคะ มาจากการขุดคลองเจ็ดริ้วขึ้นจากแนวร่องน้ำเดิม เชื่อมระหว่างคลองดำเนินสะดวกและคลองจินดา ซึ่งบ้านเจ็ดริ้วมีความอุดมสมบูรณ์มากค่ะ มีปลาน้ำจืดชุกชุม และมีขนาดใหญ่ ให้ชาวบ้านจับมาทำอาหาร แล้วก็แล่เป็นริ้วๆเพื่อตากแห้งได้ถึง7ริ้ว ดังนั้นชื่อบ้านเจ็ดริ้วนะคะ จึงมีที่มาจากการแล่ปลานั่นเองค่ะ ในอดีตชาวมอญบางส่วนได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานณบ้านเจ็ดริ้วแห่งนี้ พร้อมนำเอาศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาพื้นบ้านอันเป็นเอกลักษณ์ติดตัวมาด้วย อาทิ ประเพณีตักบาตรดอกไม้และล้างเท้าพระ โดยจะจัดขึ้นในทุกวันออกพรรษา ช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน โดยจะนำน้ำสะอาดใส่เครื่องหอมนะคะ หรือว่าน้ำปรุงลอยดอกไม้ แล้วรดลงบนเท้าของพระสงฆ์พร้อมถวายดอกไม้แด่พระสงฆ์ตามความเชื่อว่าการทำบุญแด่พระสงฆ์ในวันออกพรรษานั้นจะได้บุญมากค่ะ ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งจัดในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี โดยจะมีการถวายน้ำผึ้งแด่พระสงฆ์ซึ่งชาวมอญเชื่อกันนะคะว่า ผู้ที่ถวายน้ำผึ้งแด่พระสงฆ์จะอุดมไปด้วยลาภยศทั้งชาตินี้และชาติหน้าค่ะ ประเพณีสงกรานต์ไทยรามัญวัดเจ็ดริ้ว จุดเด่นของงานอยู่ที่ขบวนแห่ธงตะขาบ ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ได้ช่วยกันเย็บขึ้นมา นอกจากนี้นะคะ ยังมีขบวนแห่นางสงกรานต์ขบวนแห่เครื่องแต่งกายชาวไทยรามัญ และขบวนแห่ปลาหมอและนก เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ช่วยกันปล่อย เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ เสื่อกกมอนเป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านที่สืบทอดทำกันเฉพาะในกลุ่มคนมอญเท่านั้นนะคะ เนื่องจากต้องใช้ฝีมือและเวลาในการทำค่อนข้างมาก คนมอญจึงมักมีเสื่อกกไว้เป็นเครื่องใช้ประจำบ้าน เพื่อเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานต่อไป ผ้าสบายมอญชาวมอญเจ็ดริ้วทั้งชายและหญิง นิยมใช้กันตามโอกาสสำคัญ อย่างเช่น เมื่อต้องเข้าวัดทำบุญก็ต้องนุ่งผ้าสบายมอญติดไหล่ไปด้วย นอกจากวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วนะคะ ชุมชนคุณธรรมวัดเจ็ดริ้ว ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นวัดเจ็ดริ้ว ซึ่งมีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและวิหารหลวงพ่อจรอดีตเจ้าอาวาสวัดเจ็ดริ้ว ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชม ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถศึกษาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหมู่1ตำบลเจ็ดริ้ว แล้วทดลองปักผ้าแบบชาวมอญจากกลุ่มสตรีปักผ้าสบายมอญหลังจากนั้นนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถแวะซื้อของฝากสดใหม่จากสวน รวมถึงผลิตภัณฑ์งานฝีมือ อย่างเช่น ผ้าสบายมอญและเสื้อปักลายสบายมอญเป็นต้นค่ะ หากท่านใดยังอยากใช้เวลาพักผ่อนก็สามารถเข้าพักได้ที่มอญซ่อนผ้าโฮมสเตย์บ้านพักอันแสนอบอุ่นท่ามกลางธรรมชาติ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าชุมชนคุณธรรมวัดเจ็ดริ้วแห่งนี้ จะสร้างความประทับใจให้กับทุกท่านได้ไม่น้อยทีเดียวค่ะ หากนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจ สามารถแวะเวียนมาเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยว ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาพื้นบ้านของที่นี่ได้เสมอนะคะ
ชุมชนคุณธรรมวัดเจ็ดริ้วนะคะ ที่นี่มีภูมิปัญญาชาวบ้าน มีวิถีชีวิตของชาวมอญเจ็ดริ้วแล้ว ที่นี่ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายอย่างนะคะพระบรมธาตุเจดีย์วัดเจ็ดริ้วนะคะ วิหารหลวงพ่อจ้อน แล้วก็ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงหมู่หนึ่งศูนย์การเรียนรู้ไทยรามันตำบลเจ็ดริ้ว ซึ่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนวัดเจ็ดริ้วค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโฮมสเตย์มอญซ่อนผ้า ซึ่งเป็นโฮมสเตย์ในท้องถิ่นเรานะคะ เป็นแหล่งพักผ่อนที่สวยงามที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งค่ะ